เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
สวัสดีครับเอฟ ซ
อรุณสีวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ
มังกรสวัสดีเอฟซี
เอฟ ซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ เอฟ ซี มายิ้มรับอรุณนะคะกับพระอาทิตย์ที่สดชื่นแจ่มใสชมความน่ารักของเด็กๆกันค่ะ มังกรมิเกลเขาก็อยากจะพูดคุยนะคะ มังกรเขาเรียกชื่อคนได้หลายคนวันนี้ก็
คนนั้นก็เพิ่งตื่นค่ะ
เรียกพี่ตูมตามอยู่นะคะ เราก็สนุกสนานกับเด็กๆกันค่ะเอฟซีเหมือนต่ออายุของเราให้ยืนขึ้นนะคะ
ปู่อุ้มหน่อยครับ ปู่อุ้มหนูหน่อยครับ
ก็ช่วงนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้ามาทำงานแข่งกับฝนกันค่ะ
ปู่อุ้มหน่อยครับ
เอฟ ซีสนุกสนานกลางสายฝนค่ะ ก็ส่งงานให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะแล้วก็
คนนั้นเพิ่งตื่นยังงงอยู่ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะที่ช่วยชมรับชมช่องของแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงกันทุกวันค่ะ
ยังงงอยู่เลยค่ะ
เอฟ ซี
มิเกลมิเกลเหรอจ๊ะ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ มิเกลตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ตื่นหรือยังจ๊ะ ตื่นหรือยังจ๊ะ มิเกล ยังงงอยู่เลยจ้ะ สวดมนต์ได้หรือเปล่าจ้าตื่นใหม่ๆเนี่ย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สาธุ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วเหรอ สวัสดีครับมังกรเออสวัสดีครับ สวัสดีครับ สาธุ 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 อะไรคะ อะไรคะ กระปุก มังกรกระปุก มังกรกระปุก รถใครเนี่ย รถ รถทัวร์ใครเนี่ย รถ รถทัวร์ใครคะ ใครจะนั่งชิงช้ามั่งอะ โยนยาวเอ้ยข้างกาวกินกล้วย มารับมังกรด้ ยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ย โยนยาวเอ้ย ข้างข้าวกินกล้วย มารับมิเกลด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ยโยนยาวเอ้ย นั่งไหมคะ เกลขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมคะลูก มังกรอือหือ อือ อือนี่ เดี๋ยวพี่มังกรเล่นอยู่ พี่มังกรครับ ให้มิเกลนั่งหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องนั่งแล้วมังกรไกวน้องนะครับ เดี๋ยวให้น้องนั่งก่อนนะครับ อ่ะ ให้มิเกลนั่งก่อน เดี๋ยวนะ ไม่ยอม อยากนั่งไป ไปนะ มิเกลนั่ง เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาออกก่อน
เข้าเข้าขาปู
อ่ะ อ่ะเร็วมังกรมาไกวมิเกล ไกวมิเกลอ้าวโยนยาวเอ้ยไกวน้อง โยนยาวเอ้ย
ไม่ใช่จะไกวจะผลักน้องออก
โยนยาวเอ้ยข้างข้าวกินกล้วย มารับมังกรด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ย โยนยาวเอ้ยข้างข้าวกินกล้วย มารับมิเกลด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ยโยนยาวเอ้ย อ่ะไกวน้องไกวน้อง
โหเหมือนพ่อเลยผมพ่อ
อ่ะโยนยาวเอ้ย โยนยาวเอ้ยก่อนไกวน้องอ่ะโยนยาวเอ้ย ไปน้อง ข้างขาวกินกล้วยมารับมังกรด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ยอุ๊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 ย อุ๊ย อุ๊ย อ่ะไปกัน อ่ะโยนยาวเอ้ย ขยับขึ้นแล้วขยับขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้เปิดประตู
ตัดผมม้าให้ไม่เสร็จสักทีค่ะ เอฟ ซี หันไปหันมาเดี๋ยวรอให้หลับแต่งทรงอีกทีหนึ่ง <laughs> รอให้หลับแต่งทรงอีกทีหนึ่งค่ะ <laughs> ตัดผมม้า
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> สาม อุ้ยหาวแล้ว โอ้ยหายปิดปากที่เป็นเจ้าแล้วอะ <laughs> เป็นเจ้าแล้วหาปิดปาก สวัสดีค่ะ ปู่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุจ้า อะไรลูก ทุจ้า ทุจ้า จ้าจ้า
ไปตัดผมม้ายังไม่เสร็จเลยครับปู่ ดิ้นไปดิ้นมาเล่นไปเล่นมาไว้ตอนหลับเก็บเรียบร้อยอีกทีนึง นู่นนู่นดูดูคนเล่นกีตาร์ปู ปูดู <laughs> ปูดูนักกีตาร์ ดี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  โมคุย จะออกไหมเนี่ยที่ทักทายแบบเนี้ยจะออก อ๋อ ทักแวะหา น้องทักตรงตาม ตาม ตาม ตามตรงตาม เรียก นู่นไปหาพี่ตุ้มตามแล้ว ตาม เมื่อกี้ ทำงานตามทำงาน พี่ตาม อะไร อะไรคะอะไรครับ มาถึงออฟฟิศก็มีอาหารวางไว้ น้องออยบอกว่าคุณแม่ ทำห่อหมก ฝักเพกามาให้ นี่ค่ะห่อหมกฝักเพกา นี่น้องออยทำมาให้ <laughs> ห่อหมก แบบอีสานบ้านเรานะคะ อันนี้คุณแจง คุณแจงเอาขนมเปียกปูนคุณสุมาลีมาฝากค่ะเปียกปูน ขอบคุณน้องแจงนะคะ น้องแจง อยู่ในหมู่บ้านนะคะไปเยี่ยมบ้านที่ประเทศอังกฤษกลับมา เอาขนมมาฝากย่านกเลยขอบคุณน้องออยขอบคุณน้องแจงมากๆค่ะ <laughs> ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ปู่ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อืม ปูนอร่อยมากค่ะ มาค่ะ อันนี้ห่อหมกอีสานบ้านย่า ห่อหมกอีสานบ้านย่าจะทำแบบนี้
นะคะ อ่ะนะคะห่อหมกปักเพกาค่ะ เอฟ ซี อร่อยนะคะหอม ไอติมเซ็นทรัลมาเหรอมังกรนะลูก เกล กองครับ ลูกขนุนกองครับ เห็นรถวิ่งบนถนนเยอะ มากิน น้ำแดงโซดา อาจ้าจ้าจ้า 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 โอ้พี่ลิมาตกปลาเหรอ โอ้มิเกลตกได้สองตัวแล้วเหรอมังกรตกได้ยัง นี่ มังกรจับปู
มาน้อยแบ่งหน่อย
อันไหนลองตกให้ย่าดูที่ตกปลายังไงอ่ะ ตกยังไงคะ โอ้โหโอ้โห ตกปลาวิธีตกปลา อือหือ อืมพี่ลิมาตกปลาตกปูได้ <laughs> พี่เกลได้ปลาอะไรคะ โอ้มีคันเบ็ดหลายแบบ อือหือ แล้วคนขายก็ช่างหลอกเด็กเนาะ <laughs> โอ้โหนี่คันเบ็ดอ๋อคันเบ็ด คันเบ็ดโยกได้ โอ้รุ่น
ไปไปไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในในรุ่นรุ่นปล่อยสายโอ้โหหมุนปล่อยสายได้ โอ้เข้าใจหลอกพ่อแม่เด็กเนาะ
โลโก้มันหมุนยังไงหนูหมุนไม่เป็น
<laughs> อ่ะนี่เขาไล่จับปลากันแล้วลิมา
หมดเลยยาย
ก็ไม่ได้ตก <laughs>
โอ้โห โอ้โห
มิเกลกับมังกรไล่จับเลยพี่ลิมาตกไม่ได้เลย
โอ้โห เฮ้ยเท้าจะไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเท้าจะไปแล้ว
เอาแล้วพี่ลิมา บ่อปลาพี่ลิมากระจาย
หมาวงแตกไปแล้ว
<laughs> บ่อปลาพี่ลิมากระจายแล้ว
แตกไปแล้ว
จะตกได้ไหมพี่ลิมา อู้เปียกแล้วเปียกแล้ว
เจ๊เฮง
มังกรเปียกแล้ว
พี่ก็เปียกน้องก็เปียก
<laughs> พี่ก็เปียกน้องก็เปียก <laughs>
น้ำก๊อกนะ
น้ำก๊อกก็น้ำประปาลูก <laughs> จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า มิเกลสนุกไหมจ๊ะ อยาก
สวัสดีครับ
รั้วแล้วก็เดิน ไปยิงข้ามไปฝั่งโน้น รั้วแล้วค่ะ รั้วสวยแล้วค่ะสวัสดีครับรั้วสวยแล้วค่ะ รั้วสวยจังเลย มาดูบ้านเหรอคะ สนใจซื้อบ้านไหมคะ สนใจไหมคะหลังนี้สวยค่ะเชิญชมด้านในนะคะ เสาสวยจังเลยค่ะปู่เสาสวยมากหลังเนี้ย คือคือสวยทุกแบบอะค่ะสวยกันคนละแบบ แต่ละหลังก็สวยคนละแบบ ยก พอเราตั้งเสาเสร็จแล้วเราก็ใช้ท่อ พี วี ซี สวมลงไป เพื่อรากฐานข้างล่างนี่จะแข็งแรงเลย เขาเท แล้วก็ครอบลงไปเลยค่ะแล้วก็เทปูน หย่อนลงไปอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ค่ะ <laughs> ใช้ท่อ ท่อใหญ่เลยนะคะท่อสามสิบเลยค่ะ ครอบลงไปที่เสา เหล็ก แล้วก็เทปูน ลงไปค่ะเพื่อให้ ความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่ง รับรองอยู่ใต้ดินไม่มีผุค่ะ ค่ะ เอฟ ซี พอยกเสาเอกเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาท่อ ท่อใยหินนะคะหน้าสามสิบนะคะครอบไปที่เสาอีกนะคะ แล้วเราก็เท เทปูนเข้าไปอีกค่ะ เอฟ ซี คือ สร้างความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝนตกค่ะ เอฟ ซี <laughs> เป็นขี้โคลนเลยค่ะ แต่ก็ดีค่ะแน่นดีค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะเราก็เท เทหยอดไปที่ท่อเนี่ยนะคะเอาท่อใยหินสวมลงไปที่เสาเหล็กค่ะ เอฟ ซี ทุกต้นเลยนะคะ แม่นกเทหยอดทุกต้นค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะทุกคน ลุยโคลน ลุยโคลนกันค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะทำงานกัน น่าสงสาร น่าเห็นใจ จะไม่ให้ยานกโปรยบุญได้ยังไงล่ะคะ เอฟ ซี เขาทำงานเหนื่อยกันอย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์ที่ตุมตามก็มาทำงานค่ะ เสาร์อาทิตย์ ตุมตามก็มาช่วยปู่ช่วยย่า ทำงานแข่งกับฝนค่ะ เอฟ ซี ลุยโคลนกันค่ะ แต่ก็ดีแน่นดีจังเลยค่ะ เอฟ ซี <laughs> อัดจะแน่นดีจังเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แปะเสาเพิ่มอีกสองต้นค่ะ เอฟ ซี เสาเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์อ่างล้างจาน เคาน์เตอร์ครัวข้างนอกเนี่ยค่ะ ตีสับปะรดยกเสาเอกเหรอ หวานดีไหม พอกินได้ <laughs> อืม อร่อยอ่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ทำงานกลางฝนกันน่าสงสาร <laughs> จะห้าโมงเย็นฝนตกอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ดินแน่นดีจังเลยค่ะ <laughs> ฝนตกอย่างนี้แน่นปึ๊กเลยค่ะเนี่ย ปรับพื้นที่ทำงานลุยฝนลุยโคลนกันค่ะ เอฟ ซี
แม่นกทำอะไรกิน
ยานกจะแกงไก่ แกงปีกไก่บนใส่ฟักทองค่ะ ก็เลยตำน้ำพริกแกงเองตำเครื่องแกงเองก็มีเครื่องน้ำพริกแกงเผ็ดก็มีข่า ตะไคร้ หอมกระเทียมแล้วก็ผิวมะกรูดนะคะ ผิวมะกรูดที่เป็นลูกมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาฝานเอาผิวตำเข้าไปในเครื่องแกง ตำน้ำพริกแกงเองจะนัวแล้วก็หอมค่ะ หลังจากที่ตำเครื่องแกงพริกแกงเองเสร็จแล้วก็ โขลกกะปิค่ะ โขลกกะปิ เข้าไป น้ำพริกแกงเผ็ดจะต่างจากน้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกแกงเผ็ดมีข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูดหอมกระเทียม น้ำพริกแกงเผ็ดคือเน้นไปที่ข่าแต่น้ำพริกแกงส้มมีหอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็กระชายนะคะจะแตกต่างกัน อันนี้ชูชูกลิ่นด้วยผิวมะกรูดกับ กระชายไม่เอาอะค่ะข่าค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดชูกลิ่นด้วย ผิวมะกรูดกับข่า ใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วก็พริก พริกสดซอย อันนี้ปู่รุดก็เอาฟักทองมาให้ คุณตาของน้องลิมาก็เอาฟักทองมาให้ แล้วก็มีเพื่อนก็เอาฟักทองมาให้ <laughs> แม่คุณแม่กูคงก็ซื้อฟักทองมา <laughs> เลยฟักทองเยอะเลยค่ะ อ่ายานกก็นำกะทิใส่ไปในกระทะนะคะ ผัดเขาเรียกว่าผัดน้ำพริกแกงให้หอมค่ะ เอฟ ซี ผัดเครื่องแกงให้หอมแกงเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ เครื่องแกงพริกแกงนี่ต้องผัด ให้หอมพริกแกงฟูขึ้นมาเลยนะคะ ถึงจะใส่ ไก่ปีกไก่ผัดลงไปค่ะ เอฟ ซี คือเครื่องแกงต้องพริกแกงต้องหอมเลยค่ะ อ่าน้ำพริกแกงนี้ต้อง ผัดให้ฟูขึ้นมาเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ผัดให้หอมฟูขึ้นมาเลยค่ะ พอหอมฟูขึ้นมาแล้วเราก็นำ ไก่ ลงไปผัดเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไก่นี่เป็นปีกไก่บนนะคะเราจะหั่นเป็นสองท่อนเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าปีกไก่บนเนื้อเขาจะนิ่ม แน่นแต่นิ่มค่ะ มันจะน้อยค่ะไขมันจะน้อย ไก่นี่ก็คือช่วงสะโพกค่ะ สะโพกจะไม่มีมันมันน้อยแล้วก็ปีกไก่บนค่ะ เราก็ผัด ผัดให้หอมนะคะ เอฟ ซี ผัดไก่ให้หอมเสร็จแล้วเราก็นำฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองลงไปใส่ ให้ไก่สุกก่อนนะคะเราถึงจะกลับค่ะ เอฟ ซี ถึงจะกลับ ใส่กะทิลงไปค่ะ เอฟ ซี หัวกะทิลงไปนะคะน้ำล้างครกอีกแล้วค่ะยาทิพย์บอกสูตรเด็ดของยานกต้องน้ำล้างครกค่ะ เราจะไม่คนนะคะ เอฟ ซี เพราะคนแล้วจะเหม็นคาวนะคะห้ามคนเลยนะคะ เราก็ใส่ หัวกะทิแล้วก็หางกะทิลงไปค่ะ เอฟ ซี เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาให้เดือดค่อยกลับนะคะจะได้ไม่คาวค่ะ เดือดแล้วค่ะ เอฟ ซี พอเดือดแล้วเราก็มาคนกลับข้างนะคะ คนกลับข้างเอาฟักทองกับไก่เข้ากันเสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เอฟ ซี ย่านกใช้น้ำตาลมะพร้าว ก็จะหอมมากค่ะ เอฟ ซี น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเช่นเคยค่ะ เอฟ ซี รสชาตินี่ถ้าหากว่าใครชอบเค็มหรือว่าชอบหวานก็ตามแต่เราชอบเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คนปรุงรสเสร็จแล้วก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยอร่อยเข้าที่ดีแล้วนะคะ ย่านกก็ใส่ พริกสดค่ะพริกสดซอยแล้วก็พริกขี้หนูเป็นเม็ดเลยนะคะจินดาเป็นเม็ดเผื่อใครที่อยาก จะทานแบบ จี๊ดจ๊าดค่ะ นะคะ ก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วย่านกก็โรยผิวมะกรูดเข้าไปค่ะ เอฟ ซี ผิวมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะ ท้ายสุดก็ใส่ใบโหระพาค่ะ เอฟ ซี เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เอฟ ซี แกงไก่ แกงปีกไก่นะคะปีกไก่บนใส่ฟักทองค่ะ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอม หอมมากเลยค่ะ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้ว อาหารมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ฟักทอง <laughs> ฟักทองมี คนซื้อฟักทองมาฝากเยอะนำฟักทองมาฝากเยอะก็เลยเมนูฟักทองก็จะบ่อยหน่อยนะคะ เอฟ ซี ปีกไก่บนนะคะเราก็หั่นแค่สองท่อนเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี คะหอมถึงประเทศไหนจังหวัดไหนหอมถึงบ้านใคร บอกย่านกด้วยนะคะ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี หอมชื่นใจค่ะแกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ เอฟ ซี นี่ก็จะตักไปฝากกันแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนะคะย่านกก็มีแกง
ขั้นตอนต่อไปก็ฝาก
ฟักทองมาฝากกันค่ะ
ญาติญาตินะคะ
เอฟซี ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่กรุณา
แกงเผือก
กดติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์ให้พรอันเป็นมงคล
เขาเอาฟักทองมาให้เราก็ต้องแกงฟักทองไปคืนเขาค่ะ
นะคะ ทุกคลิปเลยนะคะที่ เอฟ ซี เมตตาย่านกแล้วก็หลานๆนะคะขอ
ฟักทองนี้คือคืนสนองผู้ที่นำ
บุญกุศลที่ย่านกทำทุกบุญทุกบาททุกสตางค์นะคะให้
ฟักทองมาให้
เอฟ ซี นั้นได้ส่วนบุญและมีส่วนร่วมกับย่านกทุกท่านเลยนะคะ
อร่อยค่ะเอฟซี
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอฟ ซีทุกคนให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะย่านกส่งกำลังใจให้
เหนียวหนึบเลยนะคะ หอมกะทิ
เอฟ ซี ทั่วโลกเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ